ห้าสิบปีเห็นจากไหนมันก็ร้อยกว่าปีผลปีก็จะมาอยู่ โอ้โหละละว่า ขอบคุณขอบคุณนะลูกนะ
บรรยากาศภายในเอ่อภายนอกนะครับ
จากพี่น้องเรา นางประโมลงามแสง
มีห้องน้ำสวยงามครับ
จากบ้านอีหนา ครับอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยกล่องเดินไม่เด้อ
โลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
พัชรินนางสาวพัชริ นาเวียง ของเราจากคำเขื่อนแก้ว ยี่สิบบาทยี่สิบกองภูวริศ สองเมือง จากคำเขื่อนแก้วยี่สิบบาทยี่สิบกองเด้อลูกเด้อขอบคุณนะครับ ของเรานะลูกนะ
ก็มา ภายในศาลาครับ
ไปนาสรวยเดชอุดม
อ๋อมาดูผังแม่บท
ไปหาพี่น้องเราอำเภอเมือง และพี่น้องเราอำเภอ
นี่ ต่อไปก็จะพัฒนาให้เป็นแบบนี้โอ้
กับคำเขื่อนต้นอำเภอเขื่องใน
ผังแม่บท
จังหวัดอุบลเด้อลูก้นะ
โอ ไม่
เพื่อการพัฒนาวัดไตรสามัคคีอำเภอ
เด้อ ขอบคุณขอบคุณนะลูกนะ
โพธิ์ศรีสุวรรณ
โอ้
กับทั้งพี่น้อง
ไม่ธรรมดาเลย
จะเป็น
เรา
เนี่ย
จะมีลานจอดรถด้านหลังยาวเลย
ยี่สิบจังหวัด วันนี้มาตอนเช้า
โอ้โห
เห็นครบกันหมดนะครับจะเป็นพี่น้องจากบึงกาฬ
ตัวนี้ผังด้านหลังแนวยาวไปด้านหลัง
นะครับ
เหรอ
พี่น้องเราจากบึงกาฬไป
ใช่พื้นที่จะยาวไปด้านหลังอยู่เลย
นะครับ
นู่นไงกำลังสร้างนู่นไง
หาพี่น้อง
เหรอ
นู่นน่ะตรงนี้เนี่ยจะเป็น
หนองบัวลำพู
เราอยู่ไหนตอนนี้เนี่ย
อุดร กลับมาสกลนคร
ตอนนี้เราอยู่ในศาลาใหญ่
นครพนม
โอ้นี่นู่น
รับไปมุกดาหาร
ที่เราไปเนี่ยก็คือด้านนี้
อำนาจเจริญก็เดินทางกันหลายนะแม่เนาะขอบคุณขอบคุณด้วยเดชด้วยผลกุศลแม่แม่เด้อ ด้วยความตั้งใจเอาไว้ขอให้ได้
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนตรงนี้
เราอยู่ในศาลา
เกิดเป็นมรรคเป็นผล
นี่เราอยู่หลังนี้
ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติอย่าขัดข้องนะแม่นะ
นี่เราอยู่หลังนี้
นี่
พระเงินทองของเรานะครับเป็นสิ่งที่หายากด้วยความลำบาก
ลอง เราถ่ายภาพตรงนี้ อ่าโอเคมาดูตรงนี้ครับ
แต่เรื่องการบริจาคทานนะแม่เนาะเพื่อต้องการบุญกุศลต้องการคุณงามความดีต้องการเป็นเศรษฐีมีเงินนะแม่เด้อ ครับยิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งจะดีก็ยิ่ง
ละแล้วก็จะเข้าถ้ำ ไปในถ้ำครับ
ไว้ก่อน ปริยดา นะครับใจดีจากบ้านหนองบัว
พระประจำวันอังคาร
หนองบัวน้อยโอ้ยมาใส่
พระประจำวันนะครับ มีวันเสาร์
หนองบัวน้อย นะครับยี่สิบบาทยี่สิบสองนะลูกเด้อ
ก็จะเป็นการ
นะครับและใส่บุญให้หลวงพ่อพระสิทธิ
ใส่บาตรร้อยแปดว่าใหญ่ ใส่บาตรร้อยแปด
การตัวน้อยถืออยู่ ที่กูเคยมาที่พระพ่อและพันกี่พันถือได้ไหมครับ
ก็จะมากราบไหว้ขอพรนะครับ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเป็น
สุริยาสมหวังสมหวังได้ไหมเด้อถ้ามีก็สมหวังโอเคแล้วนะ
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ แห่งวัดไตรสามัคคีครับ
สมหวัง
ทำบุญกันนะครับ ก็ไปใส่บาตรเอาขันทองก็แล้วกันนี่มีขันทอง เออมา
โอ้ย ท่าน
แล้วก็จะมา
เลย
ใส่บาตรกันนะครับ
ของเรื่องเด้อโอ้ยเรามาใส่ตรงนั้นในห้องนี้ มาใส่ให้คนเด้อ นะครับแบ่งเท่านะคนละสิบบาท โอเคเรื่องใหม่เด้อแบ่งบุญไม่ได้แบ่งเงินไหน ขอบคุณขอบคุณนะลูกนะ จากทิศดงพระ นะครับหงพัน บ้านขามขามใส่เฮ้ย โพสีบอก อันทราลมบอกโอ้ เนี่ยมาแล้วใส่บุญน่ะ ครับยี่สิบบาทยี่สิบซอง ครับ พันอะไร พัทรพรบอก โอเค เกียงไกรเกียรติศักดากุลโอเคนะ คนละนามสกุลจากบ้านขามอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ คนละยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้เด้อโอ้ยบริวารเราก็จะให้บุญที่ลูกน้อย ขอบคุณขอบคุณนะลูกนะ กับน้ำใจของเราเล็กน้อยเด้อเดินทางมาจากอำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษร่วมทำบุญเอาไว้ขอบคุณนะลูกนะ อายุวันโนสุขังพระ สตางค์มีใช้ตลอดปีตลอดไป สุขีสุขะฐานะใหญ่โต สุขีสุขโข บุญโตบุญใหญ่เป็นลูกน้อยเด้อ จากปัจจัยร่วมกันทำอ้อยที่ไตรสามัคคีของเรากับวิริยะบารมี นะครับฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของเธอแล้วนะจงไหลมารวมกัน เป็นปัจจุบันนะชาติด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะนะลูกนะ นะครับที่ปรารถนาเอาไว้ขอให้ได้เกิดเป็นผลสำเร็จสำเร็จลูกเด้อ แก้วแหวนเงินทองข้าวของมากมีมงคลชัยศรีสวัสดีราโภนะโมพุทธายะ ขอบคุณนะครับ
อ้าว
เห็นว่าจะบอกเด้อ
สาธุปู่
มาเห็นไหน
มารดน้ำมนต์ <laughs> กับปู แล้วเอาไปหยอด สาธุ สาธุ อืม
โอเค
อ่าต่อไปก็จะไป
เขาเรียกปรารถนาเงินขอให้ได้เงิน
ร่วมทำบุญนะครับ อืม
ปรารถนาทอง
เอาไป
ขอให้ทอง ปรารถนาสิ่งของก็ขอให้ได้
นี่
เอหิจงมาเอหิจงมาเรียกไม่เด้อนะชาริตินะชาริติขอให้เกิดเป็นผลสำเร็จสำเร็จพุทธเปิดบ้านสนา ทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวเธอเรื่องง่ายโมนะขอบคุณนะครับ ใส่ชุดสีเสือลาย
<laughs>
นะครับ
ครูอาธรกับครูสมณีเด้อ ปู่จำได้ปะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอ
นี่ท่านผอเด้ออ้าว
สวัสดีค่ะ
มันเนี่ยจะบอกเลย
คุณพ่อ
<laughs>
จำบ่ได้บ่คะ
จำว่าได้
เอาได้ยังไงสวยขึ้นกว่าเก่าไหม
เอาคุณ อ่ะคุณพ่อจำหนูบ่ได้บ่คะ
เออ
บ่ได้เลย
สาธุค่ะ
เมื่อนั้นก็เมื่อนี้มันถึงหมกคือกัน
อืม
เออ
อ้าว
โอเค
ท่านท่านผอหรือคุณพ่อยังหล่อเหมือนเดิมไม่ยอมแก่
เมื่อวานก็ดูสวยดี
อืม
วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
สาธุจ้
โอ้เพ
อืม
า
ลงก็หอมอยู่
ค่ะ
อืม
โอ้สิให้ห้องจำยังไง
เหมือนเดิม
อืม
โอเค
ใส่ใส่ใส่แว่นไว้อยู่เนาะค่ะท่านผอก็เลยแนมบ่เห็น
แมน
อืม
เออ เฮาเฮาก็ว่าเอ๊ะมันแมนคนเก่าหรือคนใหม่เฮาก็ว่ายังไง
อืม
โอเคนะ เขาเห็นแต่พระเอกถือกล่อง
ค่ะเห็นแต่พระเอกไปจำหน้าไอ้จำซื้อบ่ได้บ่คะ
อ๋อ บอ ครับเห็นหน้าลืมหมดเขาว่าก็ได้ยินบอ
อืม อืม
ลืมอย่างลืมซื้อ
ค่ะ
นะครับแต่หน้าจำได้โอเคนะ
ค่ะ
จากคุณสรวิทย์ของเราวงใหญ่ จากยโสธรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยกล่องเนื้อง่ายเด้อ โอเคนะกับพี่น้องเรา ที่เดินทางมาร่วมกันทำบุญเอาไว้
สาธุ
เฮ้ยมากมาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แหวนหลายสนิทเลยเฮ้ย
อืม
มามือนี้ไรก็เก่าบ่คะ
โล แมน รวยขึ้นกว่าเก่า
ค่ะสาธุขอ
นะครับดีมัดสุนี้เอาโอเคนะลูกนะ
ขอ ขอให้รวยรวยรวยกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ
เออ ครับอายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยใหุ้สวยให้เก่งเด้อง่ายเด้อขอบคุณขอบคุณกับคุณครูอาธร
ท่านผอ ค่ะสาธ
คุณครูสมณี นะครับวิมลสุข จากอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยกองพุทธังมั่งมีธรรมังโชคดีหายเคราะห์หายโศกให้มีโชคมีชัยเด้อลูกเด้อ
จ้า
ทำอะไรให้เกิดเป็นผลสำเร็จทั้งเงินและทองสิ่งของไหลมาสู่เธอเอหิจงมามาอยู่กับโตนั่นแหละ
จ้าสาธุค่ะท่านผอค่
<laughs> โอเคนะ ขอบคุณ
สาธ
ะ
ขอบคุณนะคุรับขอให้เกิดเป็นผลสำเร็จเรื่องง่ายเด้อ
ค่ะสาธุ จ้า
ขอบคุณนะครับ
ฮะ หลังจากนี้เรามา
ฮะ
ทำบุญนะครับทำบุญ
เอาเดี๋ยวลูกอมจะใส่ให้
บุญกฐิน ดูบรรยากาศโดยรอบ
เออขอบคุณ แต่ไม่มีลูกอมเหรอลูกเออเดี๋ยวมีจะเอาไปส่งนะขอบคุณนะครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชมขอให้ได้บุญกัน ทุกผู้ทุกคนเลยนะครับสาธุ